เอามาฟังในความคิดเห็นของจตุพรกันนิดนึง เขาบอกว่าจตุพรเชื่อนะคะว่าพรรคเพื่อไทยนั้นตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว จะสำเร็จได้เนี่ยแน่นอนเลยว่าจะต้องมีทั้งพลังประชารัฐจะต้องมีรวมไทยสร้างชาติด้วยนะคะแล้วก็แลกด้วยคำด่าเสียงสาปแช่ง ชี้ว่าคิดผิดในการแยกทางก้าวไกลนะคะก็เหมือนที่คุณทีอาร์ได้พูดแหละว่าฟังแล้วมันรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะแสลงใจเพราะว่าเหมือนกับว่าจตุพรเนี่ยเขาหักหลังทักษิณแล้วทำไมออกมาพูดแบบนี้แต่ว่ามี่ได้พูดไปแล้วอะเนอะว่า มันชัดไงมันชัดว่าแนวทางตอนนี้ที่เพื่อไทยเขามา เขายังไงเขาต้องไปจับกับสองลุงอยู่แล้วแหละมันชัดเจนมากนะเพียงแต่ว่าเขารอเวลาในการที่จะเล่นละครประมาณนี้ นะคะแล้วก็ต่อมานะคะก็เดี๋ยวนะ ต่อมาก็คือบอกว่าจตุพรนะคะได้กล่าวในรายการของเขาเนี่ยแหละบอกว่าทำไปได้โดยเชื่อว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะมุ่งหวังในการเป็นรัฐบาลข้ามขั้วหาผลประโยชน์ทางด้านการเมืองอย่างเดียวเลยแล้วก็แลกมาซึ่งความเสื่อมครั้งยิ่งใหญ่ โดยประชาชนจะสูญสิ้นศรัทธาหมดความน่าเชื่อถือตั้งแต่ที่คุณฉีก MOU แยกทางพรรคก้าวไกล ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเหลืออยู่ของพรรคเพื่อไทยก็คือคำด่าและเสียงสาปแช่งที่เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วก็เป็นเวรกรรมที่ตามมาอย่างรวดเร็ว นายจตุพรนะคะได้กล่าวว่า กรณีของภูมิธรรมนะคะที่ได้ออกมาสวนเนอะ ออกมาสวนในครั้งนี้ เขาสวนว่ายังไม่ตอบนะอยากให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนตอบเองแต่ว่ามีแนวทางที่ว่าจะเลื่อนอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายเห็นไหมคะเมื่อสักครู่นี้ที่มีได้พูดนะว่าทักษิณเขาเคลื่อนไหวแล้วจริงนะคะแล้วก็จะบอกว่า จะเลื่อนจริงๆก็เห็นไหมคะว่ามันก็เลยเสริมให้คุณจตุพรเนี่ย มีเครดิตมากขึ้นเลย นะคะแล้วก็คุณจตุพรเนี่ยย้ำเลยว่าเมื่ออารมณ์ผิดหวังถาโถมใส่เพื่อไทยจึงเป็นสถานการณ์ที่ยากมากในการตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว เป็นลาภที่ไม่ควรจะได้จากการแลกด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนยิ่งการร่วมรัฐบาลโดยมีสองลุงเนี่ยร่วมด้วยย่อมจะเป็นการตัดสินใจที่ เรียกว่าไม่มีอะไรจะสูญเสียต่อไปอีกได้แล้วอ่ะก็คือเป็น เอาง่ายๆว่ามันเป็นการลอยแพตัวเองออกไปกลางทะเลอ่ะเพราะว่า พรรคเพื่อไทยลืมไปหรือเปล่าว่าตลอดระยะเวลา 8-9 ปีที่ผ่านมาที่คนมันทนทุกข์ทรมานกับลุงอะ แล้วเรากำลังจะไล่ไป ซึ่งคุณเนี่ยอาสาจะมาปิดสวิตช์สว จะไม่จับมือกับลุง คือคุณตะโกนซันลั่นแบบ ลั่นเวทีแล้วเขาเรียกว่าอะไรคออุ้งอิงเนี่ยเป็นเอ็นเลยนะ แต่กลับกลายเป็นว่าคุณดันมาจับมือ ก็คือคุณจตุพรเนี่ยสรุปนะคะว่า มันไม่มีอะไรจะสูญเสียต่อไปอีกแล้ว เพราะว่าเมื่อคุณขาดพรรคก้าวไกลเนี่ยทุกอย่างมันก็จบสิ้น จบสิ้นด้วยน้ำมือของตัวคุณเองด้วยซ้ำ แล้วเหมือนกับว่า ปัจจุบันเนี้ย แกนนำหลายๆคนรวมทั้งทักษิณรวมทั้งนางแบกทั้งหลายก็ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะว่าตัวเองนั้นได้ทำอะไรลงไป ก็ คาดว่าน่าจะชัดเจนมากที่สุดแล้วนะ ว่า ตอนแรกไม่พูดนะคะ แล้วต่อมาใครนะคะ คุณใบตองแห้งก็สำทับ แล้วนี่ยังเป็นความคิดเห็นของคุณจตุพรด้วยนะคะก็คิดว่า น่าจะเป็นเอกฉันท์เลยว่าคิดเหมือนกันหมดเลย คุณจตุพรก็เลยบอกว่ามันหมดสิ้นแล้วเวรกรรมมันก็เลยวิ่งมาตามทันแบบติดจรวดนะคะ นี่คือสิ่งที่เพื่อไทยรับไปเต็มๆเลย